กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการบิดเงินที่โต๊ะบาคาร่ากันนะครับผมมาดูกันว่าจะมีใครเนี่ยหลงกลพวกผมกันหรือเปล่านะฮะ
กูเอง
เสกน้องเสกน้องเสกวันนี้เราจะมาบิดเงินโต๊ะบาร์กันเว้ย
มันจะมีคนแทงหรือเปล่า
มันต้องมีบ้างแหละไอ้เหี้ย ดูไปดูโต๊ะบาร์ดิ
ผมแต่งตัวเหมือนประธานบริษัทจัดอะ
นี่มีคนแทงนี่เห็นเปล่าเห็นเปล่าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเราเป็นผู้เล่นใหม่ว่ะไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่น่าเชื่อถือแล้วว่ะ
เชื่อกูเชื่อกู
โหลครับมีใครรับแทงนอกเปล่าครับ
เย็ด เอาไอ้เหี้ยไม่คุยกันเลยว่ะ หรอครับ
ไม้นี้นะไม้นี้นะแดง
หรอครับมีใครได้ยินผมเปล่า ไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับเนี่ย
ไม่มีว่ะ
ไม่ใช่มันไปนู่นแล้วเมื่อกี้ กูว่ามันน่าจะไปฟาร์มไปฟาร์มตรงไหนวะ
เอา มึงขับรถภาษาอะไรเนี่ย ฮัลโหล
ครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
ของซ่อมหน่อยของซ่อมหน่อย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ขับรถไม่ดูเหี้ย
เอาเบิกรถออกมาใหม่ไหมครับ
ไม่เบิกกูจะซ่อม
เอาเบิกรถใหม่มันนี่เหรอ เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องจัด เอาดิ
มาเจอกูข้างนอก
เย้ เหี้ยเอาดิ เย้มาเจอกูข้างนอกว่ะไอ้สัตว์เอาดิ
เดี๋ยวพามันมีชนปั๊มเดี๋ยวพามันมีชนปั๊ม
เหี้ยรถมันแรงกว่าเราเหี้ยน้อง
แล้วมึงอย่ามาขอกูจบไหมสัตว์
เอาดิเอาดิเฮ้ย ABC ด้วยเหรอ
ขายาวไหม
เฮ้ย
มึงลงมา
มึงขึ้นรถมันดี
โคตรกากไอ้เหี้ย
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
มึงมาดิมามึงลงมาดิอ่ะ
มึงก็มาดิสัตว์
มึงขึ้นรถมันดิ
โอ้ขึ้นรถหาแม่มึงไอ้ควาย
เอ้ยมันด่าแม่เรา
โอ้เหลือไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด
เอาเจ ABC ต่อยแล้ว เอาดิสิเอามาดิมาดิ มาดิ มาดิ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  ไม่มีอาวุธอ่ะกูไม่มีอาวุธสู้อ่ะ
กูไม่มีอาวุธแต่กูมีรถล่ะ
ไอ้เสกน้องเฮียเอามาก่อนมันเห็นชื่อเรา เดี๋ยวมันเรียกไอ้มีลงหัวนะมึงหนีก่อนดิ
อย่าห้าวไอ้สัส นี่คือข้อคิดของคนห้าว
เอ้ยมึงบอกมาดิมึงด่าแม่กูเมื่อกี้มึงบอกมาดิ
ช่างมัน ฮัลโหลครับมีใครรับแทงนอกป่ะครับ
กู แล้วพักไอ้เสกโดนแทงกูดูทรงละ
ฮัลโหลรับแทงนอก แทงนอกเรือ
มันจะแทงหรือเปล่าเถอะมันแทงที่เท่าไหร่
แทงในไม่ถูกใจพี่มีน้องให้น้อง
เย้
น้ำเงิน30,000
มือ30,000บิดปะเนี่ยเอง
ไม่บิดโอนเลย
จ่ายมาก่อนบอกว่าจ่ายมาก่อนบอกว่าจ่ายมาก่อน
จ่าย มาก่อนจ่ายมาก่อนเดี๋ยวพี่โดนบิดไม่เอาอ่ะ
เออจ่ายมาก่อนจ่ายมาก่อนไอ้เหี้ย
น้ำเงินใช่ไหม player ใช่ไหมพูดนะครับ player หรือ banker
เอา
น้องชาย
เอ้ยมันเอาจริงว่ะไอ้
โอเค
น้ำเงิน
เหี้ย
ได้รับ
กูเตรียมรถอะเสกแล้ว อุ้ยมึงลองรถทำเหี้ยอะไรล่ะ เอาอะไรเอาอะไร
ลุ้นอยู่
รีบไปตรงนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกาลาดหลักกูบอกเอา โดนเสิร์ฟมันอะ
มันแทงน้ำเงิน ให้
ไอ้เสกไอ้เสกไม่ใช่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 
เดี๋ยวให้เราได้ก่อน ให้เราให้ขึ้นแดงให้ขึ้นแดงตาต่อไปจะได้กินอีก
เออเรากินเนี่ย
ไม้หน้าอะไรต่อ
รับประทานครับรับประทานบอกมัน
ไม้หน้าอะไรต่อ
รับประทานรับประทานบอกมันดีบอกมันนี่หัวร้อนดิขออนุญาตรับประทาน
ไม่มันเสมอมันไม่ได้
ใช่เหรอมาสมองเหรอ
ใช่ ไม้นี่อะไร เร็ว
ขอดูเชิงก่อนขอดูเชิงก่อน
เย้
เดี๋ยว7 วิแล้วแทงเลย
ดูเถอะ ขอดูหน่อยดิ
เอาเลยเอาเลยเร็วเร็ว
แดงแดง
โอเค
เย้แดง
รับ
เสกมึงล็อกรถทำเหี้ยอะไรล่ะ
เดี๋ยวไม่เปิดน้ำเงินป๊อกเก้าไอ้สัตว์เดี๋ยว
ใช่เหรอ
มันไปไหนแล้ววะ
กูเบิกตรงกูก่อนเนี่ย
ไม้หน้าอะไรต่อ ใครมันชนรถกูวะ
กูเอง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 กูอยู่ฝั่งนี้
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไม้นี่เอาอะไร
กูอยู่ฝั่งนี้กูอยู่ฝั่งนี้
เอาเร็วเร็วขั้นต่ำ5,000ใช่ไหม
ค่าต่ำพี่อะไรสัตว์ในโต๊ะมันเล่นได้เท่าไหร่โต๊ะเล่นได้ 20,000น้อง
เร็ว อะไรมาเนี่ย
ค่าต่ำ25,000บอกมัน
ขั้นต่ำ25,000เอาอะไรเอาอะไร
ไม่เอาแล้ววะไอ้เหี้ยขาบ
อย่าช้าไอ้เหี้ยถ้าแทงน้ำมือก็ได้ตังค์อะไรเอง
เข็ด เข็ดลาบไอ้เหี้ยเข็ดลาบ
ไอ้เหี้ยหนักพี่บอกละไอ้เหี้ยไม่ยอมแทงมานี้
มันเข็ดแล้วมั้งน่ะ 6 แต้มโอ้ยแล้ว7ว่ะ
รับแทงนอกครับรับแทงนอก
ไอ้เหี้ยกูทำตั้งนาน
ไอ้น้องเลิกเล่น
เอา
ไม่เอาเร็ว
เลิกเล่นเลิกเล่น
เอา
ไม่เอาเร็วกูจะใส่หมดกู
ไอ้น้องไอ้น้องเลิกเล่น
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่สนใจในบาคาร่าแทงนอกหรือเปล่าพี่
ใส่หมด
ในโต๊ะมัน20,000ผมรับขั้นต่ำ25,000พี่
เอาอะไรต่ออะไรต่อไหม
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไอ้ ไม่มีตังค์แล้ว
โอนได้โอนได้
มันมีตังค์เหรอ
เหลือ 10,000 เดียว10,000 เดียวเนี่ย
แล้วมึงจะเล่นทำไมอะในบอกจะครับ
ใส่ใน กูเอาให้หมดตูด
เอาอะไรเอา
ไอ้โง่
ใส่หมดเลย
เอา
เอ้ยพี่ชิโด
ไม่ยอม
แดง25,000
เย็ดเย็ดเด็ก25,000กูเตรียมรถรอดีไหมไอ้สิ
รับ
ไหนกูดูดิกูดูไพ่ดิ
มันยังไม่เก็บตังค์ เมื่อกี้เองเก็บตังค์มายังอ่ะ
ยัง
เอายังไม่ได้กิฟเลยกิฟมาก่อนแทงดิ
อ้าว
ต้องกิฟก่อนแทงพี่ยังไม่รับ
อ๋อ banker ไอ้เหี้ยแม่งบิดบิดบิดดีบิดบิดเออได้ลิ้นไปได้ลิ้นไปไอ้สัตว์
มา มันต้องกิฟก่อนแทง เห็นปะ มาเนี่ยอะไรมาเนี่ยอะไร
ไอ้กูลองเล่นด้วยดิ ไม่นี่กูลงที่ player ดิเอาดิ
มาเนี่ยอะไร กิฟตังก่อนเด้อโอเค
เฮ้ยกูได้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 
ไหนกิฟเป็นใครเนี่ย กิฟเป็นใครเนี่ย
แดง
เอ้าเมื่อกี้กิฟเป็นใครเนี่ย
เอ้ยเก็บตังค์ผิด
ไอ้เหี้ยมันแทงแดงแม่งขึ้นแดงจริงเนี่ย
กูไปละไอ้สัตว์ เก็บตังค์ให้กูไอ้เหี้ยเจ๊กูไปละ
เอ็งกิฟเป็นใครเนี่ยเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย กูได้ตังค์มัน20,000แล้ว
ได้มากี่หมื่นแล้วเนาะ
มันบอกว่าไอ้เป็ดนั่นยายกูเจอนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูว่ากูโดนด่าคนต่อไป
แล้วกูจะไปหามึงยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันได้ว่ะไปก่อนแล้ว
ขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมานี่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 น้องขึ้นมานี่
เนี่ย
กระบวนการไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มันมีคนขายรถเดี๋ยวกูไปปิดรถต่อเลย
ไปสิน้องเราลองกลับไปหาวันนี้มันจำเราได้ปะ
เออ
เราไม่ต้องพูดนะเราไม่ต้องพูด เฮ้ยเมื่อกี้มึงพูดแล้วใช่ปะถ้ากูพูดมันจะสงสัยไหม
ไปรับกูเลยเดี๋ยว พูดแล้ว พี่ลองพูดดิรอบนี้
เออเดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้ต่อยคาเลนอะ
Continental เย็ดเย็ดเย็ดเอ้ยมันจอดว่ะ เย็ดอาร์สองมันจอดเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเนี่ยไงไอ้เหี้ยนี่ไง
ไหน แล้วทำไมรถกูอยู่ข้างในอะ
ไอ้เสื้อเขียว
เฮ้ยไม่รู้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  เดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้น้อง
มันสงสัยผมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เราทำทรงเล่นปะทำทรงเล่นทำทรงเล่นทำทรงเล่น
ไม่
เออทำทรงเล่นทำทรงเล่นทำทรงเล่นเออทำ
โหลโหลโหล
เอาผมว่าไงครับ
มันเนี่ย
เอาผมว่าไงครับฮัลโหล ฮัลโหลพี่ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
อ๋อไม่ บ้าได้ยินได้ยิน
อ๋อครับว่าไงครับ
ไม่เห็นขับรถเหมือนไอ้คนนั้นไง
คนไหนพี่
มันบิดเงินไปเมื่อกี้30,000
30,000เลยเหรอพี่ไปเล่นอะไรใส่อ๋อแล้วกูทำไมกูแพ้เนี่ย
แทงบาร่าไงแทงนอก
อ๋อรับนอกเหรอพี่
มาใช่
ต้นนี้มันรับนอกอันเท่าไหร่พี่
25มั้ง
25เหรอพี่
แล้วแต่คนอะทุนหนาก็เหลือ
อ๋อพี่เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
40
เหลือ
40
40,000นั่นเหรอ
40 บาทอีก
อ๋อแล้วเงินพี่ไปไหนหมด
ก็โดนมันบิดไง
โดนใครบิด
ไอ้นั้นไงโดนบิดไป30,000อ่ะ
มัน
แล้วพี่ถูก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
แล้วพี่ถูกด้วยนะ
มันเป็นยังไงมันแต่งตัวไง
ก็คือมันรับแทงนอก ไม่ทันได้ดูที่หัวเขียวแต่รู้สึกว่า
หัวเขียวเหรอไอเสียงเมื่อกี้มันหัวเขียวป่ะ
เออแล้วพี่แทงถูกด้วยนะจริงๆพี่ได้ 60,000
หัวด
หัวดำ ใช่เหรอพี่แล้วถึงนี้พี่หาเงินคืนยังไงเนี่ย
ฮะ
แล้วพี่เอาเงินคืนไงเนี่ย
เอาเงินคืนไงทำใจดิ
ทำใจเหรอพี่
หมดไปอ่ะ30,000อ่ะ
30,000เลยเหรอ แต่ที่แน่เราได้มา80,000กว่าไม่ใช่เหรอ
ำมันแพ้ด้วยไงมันแทงผิดอ่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลมีใครรับแทงนอกปะ
ฮัลโหลครับมีใครอยากฟัง
ตึงๆอ่ะ
ไม่เดี๋ยวแทงนอกปะแทงนอกปะ
มีใครรับแทงนอกปะ
รับครับรับครับ
รับจำกัดเท่าไหร่ครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
ตาละแสนรับไหมครับ
รับครับรับเอาเท่าไหร่ครับ
เอาแดงแดงแสนนึงรับปะ
ผมไม่รับครับอันนี้ไม้มันมาแดงอยู่แล้วครับเนี่ย
งั้นนำเงินก็ได้อะวัดใจเลย
ไม้มันมาแดงอ่ะเนี่ย
ใจ จ้า
งั้นผมแทงน้ำเงินคุณรับไหมล่ะ
ได้ได้เดี๋ยว
เสกมาร้องเพลงแล้วเสกมาร้องเพลงแล้ว
เออ น้ำเงินนะน้ำเงินนะ
ได้เดี๋ยว
ถ้าได้แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวกูเตรียมรถก่อนเดี๋ยวกูเตรียมรถก่อนเสก คุยดิคุยดิคุยดิ
ถ้าเสียกลัวตังค์ให้นั่นอ่ะ
เออ นี่กูอยู่นี่นะน้องหลังมึงเนี่ยเห็นปะ
เลข
161
ขออีกไหมวะเดี๋ยวจ่ายเดียวเลย
เอ้ยจ่ายตรงนี้ดิว่าบิดนั่นน่ะ บิดมาแล้ว เอ้ยเจอคนบิดแบบยัดแม่
ไป
เจอคน
เหี้ยเสก
มาตาม
ใช่เหรอโอ้ย โอ้ย บิดบิดบิดหมด ไปละไปละมาดิ มาดิเออ
เออ
เออมาดิ เออ เอ้ยกูข้ามเลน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 อุ้ยอุ้ยไอ้เสก ไอ้เสกแจ้งตำรวจน้องแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
ไปสอนอไปสอนอไปสอนอเร็วๆพี่
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจโอ้ กูไม่น่าถึงสอนอเสกรถจะพัง เออรถดับไปเนี่ยลองรถดับ นี่กูวิ่งหนี กูไปละไอ้สัตว์กูไปละ ใช่เหรอ ไอ้เสก รถมา ไอ้เสกรถมาน้องไอ้เสก
มันตามมันตามหุ้ยหุ้ยหุ้ย
กูไปเลย
มันเอากู
ไหนไหน กูดูกล้องดิไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเอากู
อุ้ย
กูจะตายเฮ้ยกูตาย
มึงอยู่ไหนอ่ะเอากูไม่เห็นมึงอ่ะ เอาอยู่ไหนอะ
กูอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่
ข้างล่างไหนวะ
มันบอกมึงบิดกูมึงไปเจอกูที่สอนอไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เสกกูไม่เกี่ยวนะกูไปแล้ว